หนึ่งโครงการที่จะทำร่วมกัน ต้องเสนอโครงการในการพัฒนางานขึ้นมาหนึ่งชิ้น ครับเช่นไปอยู่ในโรงเรียน จัดฝึกอบรมคอมพิวเตอร์ จัดชุมนุมคอมพิวเตอร์ จัดกิจกรรมออกค่ายคอมพิวเตอร์หรือค่ายการทำสื่อ นะครับเป็นหนึ่งโครงการลักษณะการเขียนรายงานนั้นเขียนเหมือนรายงานโครงการที่เราทำไปเมื่อกี้เนี่ย เมื่อส่งอาจารย์ไปเมื่อกี้เนี่ย คนไม่ได้ทำไม่เป็นเนี่ยรายงานทำไงรายงานโครงการ นะครับมีรายละเอียดโครงการนะครับมีการเขียนรายงานโครงการทั้งหมดเลยว่าโครงการนี้มีวัตถุประสงค์หรือมีความเป็นมาและทำยังไงกำหนดการทำยังไงมีการประเมินโครงการเหมือนกับเราจัดอบรมเมื่อกี้เลย พอนึกภาพออกไหม ทีมงานทำหนึ่งเล่ม หนึ่งเล่มเท่านั้นหนึ่งเล่มส่งอาจารย์หนึ่งเล่ม ส่วนพวกเราจะสำเนานะครับพวกเราจะสำเนาแจกตัวเองหรือไม่ เป็นเรื่องของพวกเราแต่แนะนำว่าให้ทำสำเนาเก็บไว้ผลงานของเรา ครับ รูปแบบการเขียนรายงานโครงการนั้นครับ อาจารย์ไม่ฟิกว่าจะต้องเป็นแบบเล่มที่เราทำสายงานปฏิบัติงานนะครับเพราะ รูปแบบตัวนี้เป็นสำหรับเพื่อที่จะยืนยันว่าเราปฏิบัติงานตามบทบาทหน้าที่ของเราแล้วส่วนการเขียนรายงานโครงการนั้นเป็นการเขียนเพื่อที่จะบอกว่าเรามีกิจกรรมร่วมกันและก็ทำโครงการซึ่งเป็นประโยชน์ต่อหน่วยงานที่ไปฝึก กรณีที่เป็นหน่วยงานเช่นโรงพยาบาลทำไง อาจจะทำโครงการ ผลิตสื่อโครงการเผยแพร่การผลิตสื่อโครงการทำวีดิทัศน์ให้โรงพยาบาลโครงการทำแผ่นพับให้โรงพยาบาลโครงการทำป้ายนิเทศให้โรงพยาบาล ไปที่ไหนอีกนะบริษัท สปอร์ตบริษัทสื่อ ช่อง3ก็ต้องมีโครงการ นึก create เหมือนท่านอาจารย์เนติรัตน์พูดเมื่อเช้าว่าเราต้องรู้จักคิดสร้างสรรค์ นะครับเขียนโครงการขึ้นมาแล้วเสนอหน่วยงานที่เราไปฝึกประสบการณ์ นะครับทำเป็นโครงการและรายชื่อให้ครูพี่เลี้ยงหรือบุคลากรพี่เลี้ยงเป็นผู้เสนอโครงการครับเป็นผู้ที่เป็นที่ปรึกษาโครงการแล้วให้ผู้บริหารหน่วยงานโครงการหน่วยงานที่เราไปฝึกนั้นเป็นผู้อนุมัติโครงการ จากนั้นวางแผนทำโครงการให้เรียบร้อยและเขียนสรุปรายงานโครงการเหมือนกับที่ส่งท่านอาจารย์ก่อนท่านอาจารย์เอกราชและก็ส่งผมเป็นต้น การเขียนโครงการเพื่อขออนุมัติทำโครงการนะครับช่วงระยะเวลาอาจจะเป็นตามความเหมาะสมและกำลังที่เราจะจัดทำได้บางทีถามว่าต้องใช้งบประมาณอาจารย์คะใช้งบประมาณหนูทำไง ของบประมาณจากหน่วยงานเขาประเด็นที่หนึ่งเลยนะครับ ของงบประมาณเขาก่อน
เป็นปัญหาเขาเขาก็จะ
เป็นปัญหาเขาอาจารย์หญิงบอกว่าเป็นปัญหาเขา ขอจากภาควิชามาเลย10 บาทจะให้
จะผลิตหรือจัดโครงการให้เขาก็ไปถามเขานั่นแหละว่าอยากได้อะไร
ถามว่า เขาอยากได้อะไรเป็นความต้องการของเขา แล้วเราก็อยากจะทำ
ถ้าเป็นความต้องการของเขาเขาก็จะให้ตัวเงิน
แล้วถ้าเขาไม่
อุปกรณ์ support
มีความต้องการแล้วอาจารย์
มันต้องมีแน่นอนมี
มันต้อง มีไม่มีก็จับมือให้มีก็ได้ให้มีเรื่องงบประมาณจะต้องหาวิธีการเพราะมันเป็นงาน create งานสร้างสรรค์ต้องหางบประมาณ เอาให้เหมาะสมกับกำลังความสามารถของเรานะครับ โอเค ผมพูดมาพอสมควรแล้วเอาถามครับถามดีกว่า ถ้ามันคิดภาพไม่ออกแสดงว่ามันไม่ได้ไปฝึกเพื่อไม่ได้ไป ร่วมกับเพื่อนเขาในการสรุปโครงการเมื่อกี้ ใครคิดว่าสรุปโครงการไม่เป็นยกมือ โอ้หนูเขียนไม่เป็นหรอกค่ะหนู
เสนอโครงการเสร็จจัดเสร็จ สรุปออกมาเป็นเล่ม สรุปผลการจัดโครงการนั้นออกมาเป็นเล่ม
ถ้าโครงการเป็นโครงการผลิตสื่อใช่ไหมคะผลเนี่ยก็คือ ช่วงเราพัฒนาโครงการเนี่ยคือเดือนสุดท้ายอาจจะต้องเป็นการทดลองที่เอาสื่อให้เขาใช้ก็คือไปเก็บสอบถามความพึงพอใจมาว่าตัวสื่อที่ผลิตเนี่ยตอบปัญหาได้หรือเปล่านั่นก็คือเอามาเขียนผลสรุปโครงการ อย่างเงี้ยแต่ถ้าโครงการเป็นฝึกอบรมก็ต้องไปเอาผลฝึกอบรมมา อย่างนี้นะคะ
แล้วที่อาจารย์บอกว่ามีให้มีลายเซ็นของ พี่เลี้ยงด้วยครับ คือเราจะต้องทำรายงานให้เสร็จก่อนที่เราจะกลับ แล้วให้เขาเซ็นหรือว่าทำเฉพาะใบ อนุมัติให้เขาเซ็นก่อนครับ
เป็นคำถามที่ดีครับ
ก็ควรจะทำใบอนุมัติให้เขาเซ็นไว้ก่อนแล้วก็ ส่งไฟล์ตามให้เขาดู หรือไม่ก็คือให้เขาเซ็นแล้วส่งกลับมา แต่จริงๆใครเขาก็อยากเซ็นตอนเห็นงานเสร็จทั้งนั้น
คือ
ใช่ใช่
แหละแต่จะนั่งรถกลับไปอีกไหมล่ะ ถ้าทำเสร็จก่อนก็ยิ่งดี
เสริมอาจารย์อีกก็คือจริงๆแล้วความมุ่งหวังเราคือให้มันเสร็จเราผ่านตาเขาด้วย
ใช่ใช่ ใช่ใช่
เขาต้องให้ดู
เขาต้องได้อ่าน
กรองให้เราก่อนหนึ่งรอบจริงๆในความรู้สึกถ้าเกิดว่าอยู่ๆมาเอาลายเซ็นอาจารย์ก็อยู่ๆมาเอาลายเซ็นได้ไงไม่เห็นอะไรเลย
คือ อย่างเช่นไปฝึกงานเนี่ย4
ฉะนั้นต้อง
เดือนใช่ไหมคะงั้นก็ต้องแผนว่าโปรเจกต์ต้องเสร็จตั้งแต่3 เดือนครึ่ง
ประเมินทั้งในส่วนที่เป็นเล่ม นะครับมันมีแบบฟอร์มชัดเจนเลยว่าบทที่1คุณได้ทำหรือยังเขาจะประเมินของคุณประเมินในส่วนที่เป็นคะแนนนั้นจริงๆแล้วร่างหรือต้นร่างที่เราทำ3บท4บทนั้นน่ะจะต้องให้บุคลากรพี่เลี้ยงเนี่ยได้ช่วยดูช่วยคอมเมนต์เขาจะประเมินผ่านใบประเมินอีกนะครับ
คือเซ็นอ่ะเซ็นตอนท้ายหนึ่งใบ ควรจะเซ็นตั้งแต่
เซ็นไว้
ก่อนกลับ1 อาทิตย์อ่ะคือเล่มก็ควรจะเสร็จตั้งแต่ตอนนั้นแล้วล่ะถือเล่มแล้วก็กลับมาด้วยพร้อมกับลายเซ็นเขา
เซ็นไว้ จริงครับเพราะว่าถ้าไม่เสร็จเขาจะประเมินให้คุณผ่านการฝึกครั้งนี้ไม่ได้ มันคำถามที่ในการประเมินแบบโอเอ็ด 17-18 เนี่ยจะมีถามว่าเล่มเป็นยังไงด้วยนะครับ ผลการประเมินเล่มเป็นยังไงบุคลากรพี่เลี้ยงจะเป็นคนประเมินมา งั้นเล่มของคุณต้องเสร็จก่อนการวางแผนการทำโครงการจะต้องวางแผนให้ดี เห็นไหมครับ
เพราะฉะนั้นตั้งแต่ในร่างโครงการที่จะส่งอ่ะต้องเขียนแผนดำเนินโครงการเรามาด้วยว่าโครงการจะเสร็จ เมื่อสัปดาห์ที่เท่าไหร่ อย่างนี้นะคะ จะเริ่มดำเนินการเมื่อสัปดาห์ไหน
ไม่มีที่ปรึกษาด้วยไหมอยากเหมือนนะ
เหมื อนมีแกนชาร์ตอะ
ใช่ใช่เขาต้องมีที่ปรึกษา
เวลาส่งโครงร่างโครงการก็มีแกนชาร์ตด้วย แผน4 เดือนที่ไปเนี่ย งั้นเล่มต้องเสร็จตั้งแต่3 เดือนแล้วก็บวกสัก2 อาทิตย์หรืออะไรอย่างเงี้ยหรือ3 อาทิตย์ จัดจริงเมื่อไหร่เดือนที่3หรืออะไรอย่างเงี้ยสัปดาห์แรกของเดือนที่3หรืออะไร
ไม่มีครูพี่เลี้ยงเซ็นรับรองมาเหมือนอาจารย์ที่ปรึกษารับรองโครงการ
ค่ะ อาจารย์ดูให้
เออโอ้
นี่ชัดแหละ
วาดเก่งนะเนี่ย